ครับผมผมสวเอ่อสวัสดีครับผมผมต้อสงเวียนวิจันทร์ครับผมเนาะคลิปนี้ก็เจอกันอีกแล้วครับผมเนาะวันนี้เราจะมาดูเรื่องของโครงสร้างการพัฒนาระบบการปกครองของจีนอ่าตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญอ่าฉบับปัจจุบันครับเนาะว่ามีอะไรบ้างในตลอด ยี่สิบ ปีเออแปดสิบ ปีขึ้นมาครับเนาะแล้วก็ผ่านมาในเรื่องของการเมืองการปกครองครับหกสิบลบครับผมเนาะก็คงไปแล้วครับก็ก็ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอ่าเปลี่ยนแปลงไปมากครับและเพื่อไป ให้ทราบว่าในเรื่องของการปกครองการปกครองในรูปของประเทศต่างๆ ในปัจจุบันครับผมนะว่ามีโครงสร้างอย่างไรจึงต้องศึกษา จากบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญครับเนาะอ่าหลักการทั่วไปครับหลักการทั่วไปในเรื่องของประเทศสหรัฐอเมริกาสหรัฐประชาชนจีนครับเนาะประเทศสังคมนิยมเผด็จการครับเนาะโดย ประชาชนอำนาจทั้งปวงของประเทศเป็นของประชาชนองค์กรที่ใช้อำนาจแทนประชาชนคือสภาผู้แทน ราษฎรและก็รูปแบบของสภาผู้แทนท้องถิ่นครับผม <laughs> ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับผมดำเนินการขึ้นมาในรูปของหลักการของระบบประชาธิปไตย รวมศูนย์ดำเนินการในรูปของปกครองโดยกฎหมายจะไม่มีองค์กรใดหรือบุคคลใดเหนืออยู่ในรัฐธรรมนูญและก็กฎหมายได้ครับผมเนาะ ดังนั้นแล้วในเรื่องของพื้นที่พื้นฐานของระบบเศรษฐกิจอ่าเป็นระบบสังคมนิยมการสิทธิร่วมกันกำจัดระบบขูดรีดให้สูญเสียไป ก็เป็นอีกรูปหนึ่งโดยรัฐคุ้มครองสิทธิในเรื่องของผลประโยชน์ของประชาชน อันได้ชอบธรรมด้วยกฎหมายขององค์กรเศรษฐกิจร่วมส่วนร่วมกันในรูปของชนบทครับผมเนาะ ส่งเสริมช่วยเหลือเกื้อกูลกันในเรื่องของพัฒนาเศรษฐกิจขององค์กร ส่วนรวมครับเนาะประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนครับเนาะแบ่งเขตออกการปกครองเป็น ในรูปแบบของหนึ่งครับเนาะมณฑลเขตการปกครองตนเอง เมืองขึ้นตรงต่อส่วนกลางครับเนาะสองมณฑลเขตการปกครองตนเอง แบ่งเป็นแคว้นปกครองตนเองอำเภออำเภอปกครองตำบลครับผมเนาะอำเภอปกครองตนเอง เมืองครับ ครับผมเนาะ สาม อำเภออำเภอปกครองตนเอง แบ่งเป็นหมู่บ้าน หมู่บ้านชนชาติตำบลครับเนาะ ดังนั้นแล้วมันก็เป็นอีกรูปหนึ่งการเปลี่ยนแปลงที่ดีครับเนาะปกครองตนเองแต่ด้วยของการแทรกแซงงบประมาณหรือสิ่งต่างๆความรู้ความสามารถแต่ในรูปของสภาแต่ละสภาอ่ามันก็เป็นอีกรูปหนึ่งที่เขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงครับผมเนาะแต่ละสภาการเปลี่ยนแปลงคืออะไรแต่ละสภาการเปลี่ยนแปลงคือรูปแบบของการอ่าสภาแต่ละสภาต้องเข้าประชุมในรูปแบบของเขาเรียกว่ามีกฎหมายกฎกติกา รู้ว่าการปกครองตนเองครับผมเนาะการปกครองตนเองในรูปของพื้นที่นั้นๆแต่ว่ารูปของกับคนกลยุทธ์ในรูปของพื้นที่นั้นๆมันไม่เหมือนกันครับเนาะในรูปของแต่ละหมู่บ้านแต่ละอำเภอแต่ละจังหวัดมันก็เป็นอีกรูปหนึ่งของอ่าในรูปแบบของตำบลครับผมเนาะการแตกต่างกันไปในรูปแบบของแต่ละอย่างนั้น มันก็เป็นในรูปของเขตชนบทเขตภูเขาเขตแม่น้ำเขตทะเล หรือว่าเขตที่ลุ่มที่ราบสูงครับเนาะดังนั้นแล้วในรูปของกลยุทธ์ในรูปสิ่งต่างๆนั้นก็เป็นอีกรูปหนึ่งการที่การเปลี่ยนแปลงนั้นก็ถูกตอกหลักแล้ว ในรูปของประเทศจีนครับเนาะเพราะว่าประเทศจีนมันพื้นที่ใหญ่ ที่ราบสูงเยอะแล้วก็เป็นภูเขาแล้วก็รูปแบบของแม่น้ำลุ่มแม่น้ำเยอะอ่าครับผมเนาะลุ่มแม่น้ำนี่มันก็เยอะมากเลยในรูปแบบนี้ก็เป็นอีกรูปหนึ่งเขาเรียกว่าในรูปของการปกครองตนเองแบ่งแยกออกมาในรูปแบบของนี้ในรูปของตำบลหมู่บ้านหมู่บ้านแล้วก็รูปแบบของการปกครองตนเอง แต่รูปแบบสิ่งต่างๆที่เขาเรียกว่าแทรกแซงในรูปของสภาครับผมเนาะสภาสภา มันต้องมีสภาสภารูปแบบของกลไกมันอยู่ที่ไหนบ้างการถ่วงดุลในรูปของอำนาจ เราต้องดูถ่วงดุลในรูปของอำนาจในรูปของท้องถิ่น สร้างขึ้นมากลไกแต่รูปแบบของการท้องถิ่นแล้วก็รูปแบบของนี้มันมันไม่ไม่ในรูปแบบของแต่ละสภา มันต้องรวมกลยุทธ์ขึ้นมาในรูปแบบของกติกาและกฎหมาย ในรูปแบบของท้องถิ่นครับผมเนาะดังนั้นในกลยุทธ์ระบบโครงสร้างของประเทศจีนนี้มันจะมีในรูปของระบบโครงสร้างในรูปแบบของสภาสภาท้องถิ่นครับเนาะ ก็เป็นอีกรูปหนึ่งของเขาเรียกว่ามณฑลก็เป็นอีกรูปหนึ่งสภาท้องถิ่นก็เป็นอีกรูปหนึ่งที่ว่าการแทรกแซงในรูปแบบของกลไกในรูปของส่วนกลางกลไกส่วนกลางก็เข้ามาในรูปของระบบนี้ครับเนาะแต่รูปแบบของการปกครองตัวเองมันถูกแล้วในรูปของเอ่อนี่ก็เป็นในรูปของหมู่บ้านครับเนาะแต่การที่จริงๆจังมันไม่ใช่ระบบมันระบบโครงสร้างมันไม่เป็นแบบเหมือนกับประเทศไทยในปัจจุบันครับเนาะประเทศไทยแบบปัจจุบันมันมันมันแบบเขาเรียกว่าสร้างตนเองเฉยๆสร้างตนเองปกครองตนเอง แต่ในรูปแบบของกลไกที่เขาเรียกว่าแทรกซึมเข้าไปส่วนกลางมีความรู้ความตัดสินใจตัดสินใจโดยไม่โดยไม่เด็ดขาดแต่รูปของการที่ช่วยเหลือเกื้อกูลส่วนกลางทำให้วิกฤตเร่งด่วนฉุกเฉินอยู่เรื่อยๆมันไม่มันไม่ไม่ไม่ได้แบบนี้ครับผมเนาะดังนั้นแล้วประเทศจีนมันมันคนละรูปแบบกันกับประเทศไทย ครับผมเนาะการที่พัฒนาประเทศไทยพัฒนาอยู่เรื่อยๆไม่ไม่ประเทศไทยพูดถึงว่าในเรื่องของประเทศไทยก็พัฒนาอยู่ แต่เดินเขาว่าเดินทีละก้าวแต่คือเดินทีละก้าวมันไม่พลาดครับผมมันไม่พลาดหรอกแต่ว่ารูปแบบของประเทศจีนนี่เขาเรียกว่าก้าวกระโดดก้าวกระโดดขึ้นมาแต่รูปแบบของสภาแต่ละท้องถิ่นแต่ละสภามัน มันมันมันมีกลยุทธ์แล้วก็กฎหมายแล้วก็กฎกติกากฎหมาย แต่ละกฎท้องถิ่นมันไม่เหมือนกัน ครับผมเนาะแตกต่างกันไป ดังนั้นแล้วในรูปแบบของเหมือนกับคล้ายๆกับระบบของส่วนกลางในของประเทศไทยอันนี้รูปแบบของระหว่างประเทศในรูปแบบของกฎหมายระหว่างประเทศที่จะมีองค์กรหรือว่าสิ่งต่างๆ ที่ผิดต่อองค์กรครับผมเนาะไม่มีองค์กรนั้นองค์กรนี้ ถ้าคุณสร้างองค์กรนั้นคุณจะผิดทันทีในรูปแบบคล้ายเดียวกันเดียวกันเลยครับเนาะดังนั้นในรูปของสภาท้องถิ่นก็เป็นอีกรูปหนึ่งที่เขาเรียกว่าต้องมีศักยภาพด้วยตนเองตนเองในรูปของการพัฒนาเปลี่ยนแปลงในรูปของกฎหมายกฎกติกาขึ้นมาแล้วก็รูปแบบของการแทรกซึมเขาเรียกว่าอำนาจเขาเรียกว่าการถ่ายเทอำนาจการถ่ายเทอำนาจส่วนกลางสู่ท้องถิ่นของท้องที่ คุณพวกคุณไม่มีในรูปแบบของในรูปแบบของการถ่ายทอดอำนาจ แต่ว่ารูปแบบของการที่ลำดับขั้นตอนในรูปของรัฐธรรมนูญแล้วก็รูปของผู้บริหาร ดังนั้นแล้วในรูปของผู้บริหารแต่ว่ามันมันมันก็มีอยู่แต่ว่ารูปแบบของการที่มันมันเข้าจริงจริงจังในระยะระยะเวลาหรือสิ่งต่างๆ มันก็เปลี่ยนแปลงไป ดังนั้นแล้วระบบโครงสร้างมันก็ต่างกันครับผมเนาะดังนั้นแล้วเราต้องเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ระบบใหม่ขึ้นมา แล้วก็โครงสร้างขึ้นมา การที่ยังมีอะไรหลายๆอย่างที่ทับซ้อนระหว่างการที่ท้องถิ่นหรือว่าระบบของท้องที่ขึ้นมีศักยภาพโดยการปกครองตนเองเหมือนกับ มณฑลอำเภอประมาณนี้มันก็แตกต่างกันมากครับเนาะจังหวัดครับเนาะก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่มีศักยภาพครับเนาะปกครองตนเองหมู่บ้านครับเนาะก็มีมีหลายอย่างกันขึ้นที่เข้าในประชุมสภาหรือว่าสิ่งต่างๆที่เป็นอีกหลายๆอย่างครับผมเนาะหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านเนี่ยมันมันคล้ายคลึงกันไหมมันก็คล้ายคลึงบางหมู่บ้านไม่หมู่บ้านถ้าเรารวมกลยุทธ์ในรูปแบบของผู้ใหญ่บ้านหรือว่าสิ่งต่างๆที่เขาเรียกว่าเป็นสภาสภาที่เขาเรียกว่ามีแสดงศักยภาพในรูปแบบของกองกำลังไม่ใช่ว่ากองกำลังโจรครับผมแต่ว่ารูปแบบของการเมืองการปกครองในรูปของการพัฒนาหรือว่าการความเป็นอยู่ในความมั่นคงพูดง่ายๆความมั่นคงไม่มีอาวุธอาวุธอุปกรณ์อะไรใดๆในรูปแบบนี้แต่รูปของมีในรูปของปัญญาแล้วก็รูปแบบของอำนาจที่เขาเรียกว่าถ่ายเทอำนาจหรือมีมีพื้นที่นั้นมีอะไรบ้างในรูปแบบของการอยากได้อยากดีอยากเด่นอยากเห็นอยากจะทำมันประมาณนี้มันก็เป็นอีกรูปหนึ่งที่การแปลกแยกออกมาที่เขาเรียกว่าต้องสร้างศักยภาพตรงนี้ใหม่ๆขึ้นมาใหม่ครับผมยังด้อยมากประเทศไทยยังด้อยมากในรูปแบบของการที่เขาเรียกว่าถ่ายเทอำนาจแล้วก็รูปแบบของการปกครองตนเอง การปกครองตนเองโดยมีศักยภาพในเรื่องของคนพื้นที่คนมีอิทธิพลปกครองมัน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 ไม่ได้ครับเนาะต้องเปลี่ยนแปลงขึ้นมาใหม่จะได้อยู่แต่ว่ามันต้องมีเอ่อเขาเรียกว่ามีความรู้ความสามารถและศักยภาพในการถ่ายเทอำนาจขึ้นมาดังนั้นแล้วในรูปแบบของกลยุทธ์นี้ก็มีเอ่อศักยภาพ เขาเรียกว่า ด้อยพัฒนาก็มีด้อยพัฒนาก็มีแต่รูปแบบของการที่จะเป็นก้าวกระโดดก็ได้เพราะว่ามันรู้ลึกในรูปแบบของกลยุทธ์สิ่งต่างๆในรูปแบบของบุคคลบุคลากรแล้วก็รูปแบบของหมู่บ้านความเป็นอยู่ความประพฤติปฏิบัติสิ่งต่างๆคือว่าข้อมูลเท็จหรือว่าข้อมูลจริงประมาณนี้ดังนั้นในรูปแบบของส่วนกลางแล้วก็รูปแบบของหมู่บ้านหรือว่ารูปแบบของท้องถิ่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มีศักยภาพมาในรูปแบบนี้มันมันมันต่างกันมากครับผมเนาะดังนั้นระบบโครงสร้างที่มีศักยภาพแล้วก็รูปแบบของนิติรัฐนิติบัญญัติแล้วก็รูปแบบของผู้บริหารแล้วก็ตุลาการมัน มันต้องถ่วงดุลกันถ้ามันไม่ถ่วงดุลมันไม่ได้ครับเนาะดังนั้นแล้วถ้าเราจะมีศักยภาพในรูปของการเปลี่ยนแปลงในรูปของทุกที่ทุกเขาเรียกว่าทุกที่ ท้องถิ่นท้องที่นี่ก็เป็นพื้นที่ที่ลงมาลึกๆแล้วก็หมู่บ้านและระดับครอบครัวแต่ว่าระดับครอบครัวขึ้นมาในรูปแบบของศักยภาพในของอำเภอแต่ว่าอำเภอมันก็มีข้อมูลอยู่แล้วในรูปแบบของส่วนกลางครับดังนั้นแล้วในรูปของการเปลี่ยนแปลงในรูปของถ้าอำเภอมันแทรกแซงไม่ได้หรือว่ารูปแบบสิ่งต่างๆมันเข้ากันไม่ได้รูปแบบนั้นรูปนี้มันก็เปลี่ยนแปลงไปในรูปของแยกอำนาจหรือว่าแบ่งแยกอำนาจการไถ่ลุงถ่วงดุลและรูปของชั้นตุลาการหรือว่ารูปของตุลาการความยุติธรรมมันไม่มีดังนั้นแล้วการเปลี่ยนแปลงระบบโครงสร้างมันสำคัญมากครับในการที่จะมีศักยภาพที่การเปลี่ยนแปลงการที่เขาเรียกว่าถ้าปกครองในรูปแบบนี้ที่ที่บอกแล้วแต่คลิปแรกในรูปแบบของถ้ามันในรูปของว่ามันล้มถ้ามันล้มในรูปของมันล้มคือการปฏิวัติในมันล้มในรูปของการนี่มันล้มมันล้มง่ายมาก ครับล้มล้มล้มไหมก็ไม่ไงล้มหมายความว่าในรูปของเขาเรียกว่าถ้าสร้างกลุ่มมีอิทธิพลก็มีอิทธิพลอยู่เรื่อยๆในรูปของสร้างอิทธิพลขึ้นมาแต่กลุ่มชาวบ้านหรือว่าประชากรชาวบ้านนี้จะไม่ไปมีต่อไปเนาะอาจจะเรียกว่าเป็นประชาชนประชากรในรูปของประชาชนเนี่ยก็เป็นรูปหนึ่งเขาเรียกว่ามันจะมีในรูปของการปิดหูปิดตาหรือว่าปิดแบ่งกั้นเรื่องสิ่งต่างๆที่ว่าแทรกแซงขึ้นมาดังนั้นแล้วในรูปแบบของการอำนาจในรูปแบบนี้มัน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 ถูกแต่รูปแบบของการถ่ายถ่วงดุลในรูปแบบของผู้นำหรือว่ารูปแบบสิ่งต่างๆมันมันต่างกันครับดังนั้นแล้วในรูปของพระต้องไปดูกติกาและก็รูปแบบของกฎหมายครับเนาะมันมันมันระบบและโครงสร้างเข้ามา แต่ว่ารูปแบบนี้มันดีมันถูกแล้วครับเนาะการที่จะมีพัฒนาการการที่มีศักยภาพในรูปแบบระบบนี้ครับผมเนาะ ก็เป็นอ่าอะไรที่หลายๆอย่างครับเนาะแนวความคิดนั่นต้องเปลี่ยนแปลง และก็รูปแบบของแก้ไขเพิ่มเติมอยู่ตลอดเวลานี่มันก็เป็นอีกรูปหนึ่งที่ดีครับผมเนาะดังนั้นแล้วคนที่ไม่เข้าใจหรือว่าคนที่รู้หรือว่าตกหลุมตกรอยหรือว่าคนที่ถูกซื้อไป หรือว่าโลกเสียสิ่งต่างมันมันเป็นกลยุทธ์หลายๆอย่างครับเนาะครับผมเนาะคลิปนี้ผมต้าสังเวียนที่วิจันก็เอาไว้เท่านี้ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับผม